โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม ดำเนินการกิจกรรมโรงเรียนเบอร์5 เพื่อยกระดับโรงเรียนสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม พร้อมส่งเสริมให้โรงเรียนบูรณาการองค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมกับทุกกิจกรรมของโรงเรียน ทั้งในด้านการบริหารจัดการพลังงาน การจัดการเรียนการ และการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะให้กับเยาวชน ดังนี้
นโยบายและคณะทำงาน
โรงเรียนได้กำหนดนโยบายและแต่งตั้งคณะทำงานด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม พร้อมสร้างแกนนำนักเรียนที่มีบทบาทสำคัญ
การจัดการพลังงานไฟฟ้า
การจัดการพลังงานไฟฟ้า เรามีระบบติดตามและบันทึกข้อมูลการใช้ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลง มีการกำหนดมาตรการการลดการใช้พลังงานไฟฟ้า เช่น การปรับอุณหภูมิแอร์ที่เหมาะสม การใช้หลอดไฟ LED
การจัดการของเสียและสิ่งแวดล้อม การจัดการของเสียและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเน้นการจัดการของเสียอย่างเป็นระบบ ด้วยการคัดแยกขยะ เศษอาหารถูกนำไปผลิตเป็นน้ำหมัก ปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อใช้ในการดูแลพื้นที่สีเขียวของโรงเรียน กิจกรรมการเรียนรู้และการมีส่วนร่วม
กิจกรรมการเรียนรู้และการมีส่วนร่วม องค์การความรู้ด้านการมีอนุรักษ์ พลังงานและสิ่งแวดล้อม ถูกเรียบเรียงเข้ากับการเรียนและการสอน ทุกกลุ่มสาระมีกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงปฏิบัติงานจริง เพื่อขยายผลความรู้ด้านการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้
การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ โรงเรียนยังส่งเสริมนวัตกรรมที่ช่วยลดการใช้พลังงาน การใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์ การพัฒนาเตาประหยัดพลังงาน เพื่อสร้างการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์และยั่งยืน
การขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชน การขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชน โครงการห้องเรียนสีเขียว ไม่ได้หยุดเพียงภายในโรงเรียน แต่ยังขยายผลสู่บ้านและครอบครัว นักเรียนสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านได้มากกว่าร้อยละ 30 แสดงถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ชัดเจนและยั่งยืน การสื่อสารและประชาสัมพันธ์
ผ่านช่องทางออนไลน์ ทั้ง Facebook YouTube เว็บไซต์ และเว็บไซต์ห้องเรียนสีเขียวของกฟผ.เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ ผมนายพิสกิจบรรเทานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมนะครับ โรงเรียนของเราได้ขอเข้าร่วม โรงเรียนเบอร์5นะครับ ก็คือเป้าหมายความสำคัญของการเข้าร่วมโครงการก็คือต้องการให้เด็กตระหนักนะครับในการใช้พลังงานลดใช้พลังงานและก็ใช้อย่างมีความคุ้มค่านะครับ ซึ่งเราได้ เข้าร่วมหลาย ๆ โครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และเห็นว่าโครงการนี้จะ ส่งเสริมหรือกระตุ้นให้นักเรียนของเรานะครับ มีความรักอนุรักษ์พลังงานนะครับ ตัวนี้ก็คือเราพยายามที่จะสร้าง ให้เด็กมีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน
โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมเชื่อมั่นว่า โครงการห้องเรียนสีเขียว จะเป็นพลังสำคัญในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้สีเขียวอย่างยั่งยืน